ครับ สวัสดีครับ ปัญหาใน CVT วันนี้นะครับ จะบอกกันอย่างรวดเร็ว หนึ่งเกียร์ไม่เดินนะครับ มีไฟโชว์ สองด้ามเกียร์ นะครับ ใส่ถอยหลังไม่เดิน เดินหน้ารถไม่เดิน นะครับ เดินหน้าไม่เดิน ถอยหลังไม่เดิน สังเกตดีๆนะครับ ด้ามเกียร์เลื่อนได้ปกติ ทุกเกียร์นะครับ ปัญหาจะอยู่ที่อะไรนะครับ CVT สายพานไม่ขาดแน่นอนอาการนี้ ถ้าสายพานขาดนะครับ ด้ามเกียร์จะเลื่อนไม่ได้ เพราะว่าจะมีชิ้นส่วนของสายพาน ไปยัดอยู่กับ วาล์ววาล์วที่อยู่กับ body เพราะนั้นด้ามเกียร์จะเลื่อนไม่ได้นะครับ ให้ฟันธงได้เลยว่า สายพานขาด แต่คันนี้ ใส่เกียร์แล้วไม่เดิน บวกกับมีไฟโชว์นะครับ เรามาดูกัน คันนี้เป็นของ Toyota นะครับ จะใช้เครื่องมือเล็กๆตัวนี้อ่านก็พอ เครื่องละไม่กี่ร้อยบาท เพราะปัญหานี้ไม่ได้ใหญ่โตขนาด มากมายนะครับ อ่ะ นี่ดูองค์ประกอบของโค้ด นะครับ อันนี้ส่วนเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึง เราเอาปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ นะครับไฟ A B C D ไม่เกี่ยว อ่า มาแล้วนะครับ โค้ดเรื่องเกียร์ พี ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง Torque Converter Cut Circuit นะครับ Permanent Stuck Off นะครับ คืออะไร โค้ดต่อไป ครับ Shift Solenoid G Permanent Stuck Off นะครับ Solenoid G มีตัวตนไหม นะครับ Transmission Feed Pressure Sensor Switch A นะครับ มีตัวตนไหม อันนี้มีตัวตนนะครับ Switch A บอกว่า มีปัญหาในเรื่องของแรงดันน้ำมันอยู่ที่สวิตช์ A นะครับ อันนี้โค้ดเครื่องยนต์ไม่เกี่ยว เราย้อน อ่า เดี๋ยวนะครับ เลยไปตัวหนึ่ง จะให้ดูโค้ดที่สำคัญนะครับ พี สองแปดสองเก้า สองแปดสองเก้า Solenoid K นะครับ ใน Toyota ตัวนี้เป็น Altis ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Solenoid K Solenoid G Solenoid J นะครับ คืออะไร มีตัวตนหรือไม่นะครับ ปัญหาที่หลายๆคนแก้ไม่ตกกันในเรื่องของ ซี วี ที พอเจอปัญหา solenoid K solenoid J solenoid G นะครับ สามตัว solenoid สามตัวนี้มีตัวตนจริงหรือไม่ นะครับ หรือจะมีแค่ เอส แอล เอส เอส แอล ที เอส แอล ยู นะครับหรือและ เอส ที นี่คือ หลักๆของ อุปกรณ์นะครับแต่ solenoid J K G มาจากไหนนะครับ อยากรู้อยากไขคำตอบไปเจอกันที่โคราชนะครับพรุ่งนี้ กับเครื่องมือเด็กเล่นนะครับเล็กๆเอง ใช้ดีมากนะครับตัวนี้ บอกตรงเป๊ะ ครับผม ความลับ ซี วี ที อยู่ตรงนี้นะครับหลายๆคน ช่างหลายๆท่านเจ๊ง เพราะว่าซ่อมแล้วไม่จบเก็บ ค่าแรงเก็บอะไรลูกค้าไม่ได้ นะครับปัญหาความลับของ ซี วี ที อยู่ตรงนี้ ครับสวัสดีครับ กับ กล่อง อี ซี ยู Electronic Control Unit นะครับหรือที่เรียกกันกล่อง อี ซี ยู กล่องใบนี้เป็นของ เพื่อนช่างนะครับจังหวัดขอนแก่นส่งมาให้เราแก้ไข ปรากฏว่าติดปัญหานะครับติดปัญหาอยู่หนึ่งโค้ด เครื่องไม่สามารถสตาร์ทติดได้ รหัส B นะครับ B Bird สองเจ็ดเก้า เอ นะครับ บี สองเจ็ดเก้า เอ ฟ้องเรื่อง ที ดี เอส Communication High นะครับหรือการการสื่อสาร ของวงจรไฟฟ้า ที่สูงเกินไป นะครับไม่สามารถทำให้เครื่องสตาร์ทติดได้ ขณะนี้เราได้แก้ไขจบแล้วนะครับกับรหัส บี สองเจ็ดเก้า เอ ปรากฏว่า มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือชิป อี โม หนึ่งตัวที่เสีย นะครับได้ทำการแก้ไข เปลี่ยน ชิปตัวใหม่ เปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถสตาร์ทติด ได้เรียบร้อย ขณะนี้ทดลองใส่ในอีกหนึ่งคันนะครับ สตาร์ทเครื่อง ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เสร็จแล้ว กับวิธีการแก้ ปัญหา นะครับ บี สอง เจ็ด เก้า เอ หรือ ที ดี เอส Communication High นะครับ ฝากกันไว้ กับปัญหานี้ ครับผม